มาติดตามเรื่องของประเด็นการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีร่วมแทคณะนะครับที่จะเตรียมการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดสงขลานั่นเองนะครับโดยนายกรัฐมนตรีครับได้ลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงเพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการโดยเฉพาะโครงการสำคัญที่เป็นความต้องการของภาคีการพัฒนาโครงการกำจัดวัชพืชและกพืชต่างถิ่นรุกรานในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้ครับนายกรัฐมนตรีครับได้ลงพื้นที่บริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย อยู่ที่จุดชมวิวทะเลน้อยหมู่ที่สองตำบลพะนางตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับเพื่อติดตามผลการบริหารพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาทันทีที่นายกรัฐมนตรีครับเดินทางไปฮอดเพิ่นก็ได้ไปป้อนหญ้าควายน้อยครับที่เป็นควายที่เลี้ยงในพื้นที่ทะเลน้อยหม่องนี้และเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะครับได้ไปเบิงสินค้าโอท็อประดับห้าดาวโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงครับนายรัฐศาสตร์เชิดชูนะครับนำเสนอปัญหาซึ่งปัจจุบันอยู่ทะเลน้อยหมองนี้ครับกลับมาเจอปัญหาในเรื่องของวัชพืชต่างถิ่นหรือวัชพืชที่อยู่ในทะเลน้อยกำลังประสบปัญหานะครับและก็พืชต่างถิ่นที่รุกรานนะครับบ่ว่าสิเป็นจอกหนูจอกหูหนูยักษ์กงพักกระฉูดไมยราบยักษ์ผมก็เลยบ่แน่ใจว่าไมยราบยักษ์นี่เอิ้นว่า ขันบ้านเฮามันเป็นหญ้าพี่หมอบอันนี้หญ้าพี่หมอบจะเป็นผักน้อยๆเนาะอยู่กับผืนอันนี้ไมยราบยักษ์ก็สิเป็นต้นใหญ่
ค่ะ ใหญ่กว่านั้น
ใบก็สิคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นเป็นพืชที่อาจสร้างความรำคาญนั่นเองนะครับปกคลุมลุ่มน้ำลำคลองเฮ็ดให้น้ำไหลเวียนบ่ดีเกิดการทับถมของตะกอนส่งผลให้ทะเลน้อยตื้นเขินระบบนิเวศเสื่อมโทรมความหลากหลายทางชีวภาพก็ลดลงชนิดพันธุ์สัตว์น้ำก็ลดลงเช่นเดียวกันที่สำคัญมีวัชพืชต่างถิ่นขึ้นมาอย่างหนาแน่นก็ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ฤดูกาลน้ำที่ไหลมากก็คือระบายยากเหตุให้พื้นที่หม่องนี้นี่ บ่สามารถที่จะระบายน้ำ ในช่วงของหน้าฝนใดนอกจากนี้นะครับยังส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวอีกน้ำ ซึ่งเป็นรายได้หลักของชุมชนและกระทบการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านอีกน้ำครับ
ค่ะ จังสันแล้วนะคะมันก็เห็นว่าการพัฒนาพื้นที่ทะเลน้อยหม่องนี้ซึ่งเป็นมรดกโลก ถือเป็นการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดนำที่สามารถนำไปยกระดับในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดให้เป็นผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ก็คือแบบเชิงสร้างสรรค์นั่นเองของจังหวัดพัทลุงถ้ายกได้ก็สิดีหลายนะคะและการที่สำคัญเพื่อเป็นการจ้างงานในพื้นที่สามารถกระจายรายได้จึงมีความจำเป็นต้องมีการส่งเสริมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ครบวงจร โดยเริ่มจากการพัฒนาคนพัฒนาพื้นที่พัฒนาผลิตภัณฑ์และพัฒนาช่องทางการตลาดเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา ยังทะเลน้อยหม่องนี้ล่ะค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพัทลุง ให้เป็นเมืองแห่งความยั่งยืนด้านเศรษฐกิจ สังคม ความมั่นคง ทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อม จำเป็นต้องกำจัดวัชพืช และก็พืชต่างถิ่นที่รุกรานในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงค่ะ
โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหลังจากลงพื้นที่ได้รับทราบปัญหากันแล้วก็ยังได้บอกกับพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงนะครับว่าคนพื้นที่ฮู้ว่าปัญหาเจ้าของเป็นจังใดฮู้ดีที่สุดนะครับซึ่งเบิ่งจากการนำเสนอนะครับก็จะพอฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นแน่
ค่ะ
อีหยังแน่ที่สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอีหลีแล้วนี่หากว่าพี่น้องประชาชนมีฐานะดีรัฐบาลก็เข้มแข็งไปนำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนเป็นส่วนสำคัญของรัฐบาลการและมีโครงการที่จะนำเสนอเนี่ยก็จะเข้าประชุมในมือนี้นำ
ค่ะ
นะครับเพื่อจะมีการพิจารณาต่อไปนั่นเอง